วีดับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย โอ้ มื้อนี้ นี่ครับผม กินอาหารญี่ปุ่นที่บริษัทครับ นี่พี่น้อง จะแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เครื่องปรุงครับ นี่ วันนี้บ่ได้ห่อข้าวมาพี่น้องเลย กินอาหารญี่ปุ่นแทนพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม เครื่องปรุง นี่ เฒ่าเอาไข่กับอันมาให้นะเฒ่า ไข่กับผักอยู่
อยู่ไส
8 โครนเลยพี่น้อง ลองซิมดูครับผม ซื้ออยู่ร้านโรตีพี่น้อง 8 โครน บ้านเฮาก็สิจักบาทเนาะ คูณ 3 ไปพี่น้อง คูณ 3 ครับผม นี่ใส่ไข่พร้อมพี่น้องเอ้ย อ๋อ หมดเปลือกรวมลงไปนำบัดนี้ ผักพร้อมพี่น้อง นี่ เดือดบุ บุ บุแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น เอาใส่มันจังซี่ละพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย หล่นแล้วเนาะบัดนี้ เสร็จแล้วก็เทใส่ถ้วยแล้วพี่น้องเนาะ จวด ว้าย คักปานหยังแล้ว เต็มถ้วยเอเลี่ยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปซดกันครับผม บัดนี้